สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูน้ำท่วมค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมข้าวแล้วนะคะ ยิ่งฝนตกมาน้ำยิ่งไหลแรงมากๆค่ะ ข้าวก็เสียหายเยอะเลย พื้นที่น้ำท่วมก็อยู่ในบริเวณบ้านค้อนะคะ บริเวณนี้นะคะจะมีบ้านอยู่สองหลังค่ะ ตอนนี้น้ำก็ได้ไหลเข้าไปท่วมหมดแล้ว น่าเห็นใจมากๆเลยค่ะ บ้านชาวบ้านแถวนี้นะ ก็ให้กำลังใจนะคะ ขอให้น้ำลดเร็วๆนะ